ครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาว์ฟิชชิ่งชาแนลเช่นเคยนะครับวันนี้มากับโปรแสนนะครับผมวันนี้ครับโปรแสนนะครับผม
สวัสดีครับผม
นะครับก็ฝากติดตามช่องโปรแสนด้วยนะครับพิมพ์คำว่าโปรแสนชาแนลนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามโปรแสนกันนะครับผมนะครับ วัน
ฝากด้วยนะครับ ช่องเล็กๆ
<laughs> นะครับ วันนี้ก็จะพามาตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับผมนะครับเห็นนะหลายๆท่านนะครับทักกันเข้ามานะครับว่าอยากรู้วิธีตั้ง1ตก1นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ไม่ใช่มาสอนครับมาบอกวิธีนะครับผมนะครับ มาบอกวิธีตั้ง1ตก1นะครับตั้งยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ นี่นะครับตะกั่วก็จะเป็น แถวผมก็ไม่มีตะกั่วแผ่นนะครับก็จะใช้เป็นตะกั่ว พันกับ หางทุ่นเบ็ดนะครับหางทุ่นนะครับ พันกับหางทุ่นนะครับ นี่นะครับเราก็จะลูดลงมานะครับ ให้ติดกับลูกหมุนนะครับลูกหมุนต้องใช้เป็นลูกหมุนรถถังนะครับ <laughs> ลูกหมุนนะครับ
ไม่เข้าใจอะไรหรอ
ลูกหมุนรถถังนะครับลูกหมุนรถถัง ลูกหมุนตัวเล็กๆนี่แหละครับใส่ยังไงก็ได้นะครับผม ตะกั่วก็พันกับคัตเตอร์บัตให้แน่นๆนะครับก็จะมี stopper 2ตัวนะครับล็อกไว้นะครับผม นะครับเพราะว่าเราจะ ชิ่งหน้าสั้น หรือยาวแล้วแต่เราจะใส่นะครับถ้าปลาระแวงแล้วก็ ลูดตะกั่วขึ้นมาสูงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะครับ ยังไงก็ไปชม ตอนหา ระดับน้ำกันนะครับ เราจะหาระดับน้ำอยู่ที่1ข้อสีนะครับหาหน้าดินก่อนนะครับ หาหน้าดินอยู่ที่1ข้อสีนะครับผมไปชมกันเลยครับ นี่นะครับเราหาระดับน้ำให้ได้1ข้อสีอย่างนี้นะครับผม ตะกั่ว ติดกับพื้นเลยนะครับ ตะกั่วต้องแตะพื้นเลยนะครับผมตะกั่วแตะพื้นเลยนะครับ ทีนี้เราเอาขึ้นมานะครับผม มาเล็มตะกั่วออกแล้วก็รูด stopper ลงนะครับ นี่นะครับทีนี้เรารูด stopper นะครับทุ่นลงมานะครับผมนะครับ รูด stopper ทุ่นลงมานะครับ เหลือไว้ข้างบนสุดนะครับ1ตัวนะครับเหลือไว้ตัวบนนะครับ เก็บไว้ตรงนี้เลยนะครับรูดแค่3ตัว นะครับรูดแค่3ตัวนะครับ ระยะก็อย่าให้ชิดเกินไปนะครับผมเพราะว่าทุ่นมัน ไม่อะไรละเขาเรียก มันจะ ถ้าติดไปนะครับ อาการทุ่นบางทีมันก็จะเป็น2ข้อหรือ1ข้อนะครับมันจะติดอย่างนี้นะครับ เราต้องขยายออกนะครับห่างๆกันสักเซน2เซนนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเล็มตะกั่วออกนะครับผม เล็มตะกั่วออกหาระดับน้ำให้ได้1ข้อสีเหมือนกัน นะครับ เล็มตะกั่วออกนะครับ ตัดเล็มตะกั่วออกให้ได้1ข้อสีนะครับเล็มออกทีละนิดทีละนิดนะครับ
นี่นะครับก็จะได้1ข้อสีนะครับแต่ตะกั่วไม่ได้ ติดกับพื้นนะครับตะกั่วจะยกลอยขึ้นครับ
นะครับ ชิ่งหน้าก็จะประมาณ20เซนนะครับ20เซนนะครับแล้วแต่นานาจะใส่นะครับใส่15เซนก็ได้20เซนก็ได้นะครับผม วันนี้จะ มาฆ่าโปรแสนโดยตรงนะครับวันนี้ จะมาฆ่าช่องยูทูบเบอร์ <laughs> แต่ว่าโปรแสนได้ไปแล้วครับ1ตัวนะครับเพราะว่าผมมาหลังโปรแสนนะครับเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ใส่เหยื่อนะครับเกี่ยวเหยื่อนะครับหรือว่าเอาดินก็ได้นะครับเอาเป็นดินนะครับเป็นดินนะครับ เกี่ยวดินนะครับเกี่ยวดินลงไปหา1ข้อสีเหมือนกันนะครับหาระดับน้ำตกเลยนะครับทีนี้ นะครับ เราก็จะรูดสต็อปเปอร์ที่เสียบทุ่นนะครับขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณสายชิ่งเรานี่แหละครับ ก็รูดหาดูก่อนนะครับตั้งให้ได้1ข้อสีนะครับผม ใช้ดินหรือว่ายางลบก็ได้นะครับ ใช้ยางลบหรือว่าเกี่ยวเหยื่อก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราหาหน้าดินได้แล้วนะครับใส่เหยื่อลงไปแล้วก็ ตั้งให้ได้1ข้อสีเหมือนเดิมนะครับผม ถามว่าเหยื่อหมด เหยื่อหมด เหยื่อหมดก็อยู่1ข้อสีเหมือนเดิมนะครับผม พยายามเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น King Size เหมือนเดิมนะครับผมนะครับทุ่นก็ทุ่นขนเม่นเหมือนเดิมนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับทุ่นขนเม่นนะครับผม ทุ่นขนเม่นก็ดอกละ100 บาทนะครับสนใจก็ ทัก แฟนเพจเยาฟิชชิ่งได้เลยนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับยังไงก็ไปชมกันเลยครับ วันนี้ใครจะเป็นหมูเป็นจ่านะครับกับโปรแสนนะฮะวันนี้ <laughs> ช่วงบ่ายนะครับ โปรแสนคิดถึงบ้านแล้วครับ
ใส่ของอีกแล้ว
ดูแล้วครับ เจอแล้วโปรแสนครับโปรแสนงานเข้าแล้วนะครับ โปรแสนงานเข้าแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ
มาอีกแล้ว
<laughs> ใสสวยนะครับใสสวยนะครับ
มาอีกแล้ว โอ้ของเรา สนใจเลย
<laughs> นี่นะครับ <laughs> บอกได้คำเดียวครับวันนี้โปรแสนปวดนะครับ
ตาย ตายตาย
<laughs> โปรแสนนี่ปวดแล้วครับ มา มีแต่ปลาเล็กนะครับ ปลาซิวอ้าว <laughs> ปลาซิวอ้าวนะครับเข้า เยอะมากนะครับปลาซิวอ้าวนะครับมาหากินปลา มาหากินพวก ขนมนะครับบนผิวน้ำนะครับ
ของใหญ่ครับของใหญ่
โอ
โด้นหางครับ
ย
<laughs> ปล่อย
โอ้ยกิ
โดนหางก็โดนหาง
นโหดมากโปรแสนเอาตูดกิน
<laughs> ปลาไม่มีปาก
อู้จีกเลย
โดนหางก็โดนหาง
แจ่มเหมือนเดิมนะครับแจ่มเหมือนเดิม
กิ๊กเหลง ปึ๊บเลย
<laughs> อยากดูโปรแสนวัดนะครับอยากดูโปรแสนวัดมากเลย
เดี๋ยวเจอของใหญ่
<laughs> อยากเจอโปรแสนวัดแล้ว
วัดแล้วไม่ติดโอ้ถอนแบบสวยงามเลย อย่าง
หมายตายโปรแสนทุนถอนนะครับ <laughs> บรรลัย <laughs> เดินลูกเดินเอ้ยโดนโปแสน
บันเลย กาปากกา
อีกาอีกา โอ้ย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 
ทำให้เราหลอนอยู่เลยเว้ย
บอกแล้วว่าโปแสนอย่าห้าว หมอลำเล็กก็ลำแต่หัวปีหมอลำใหญ่เขาก็ลำทีหลัง <laughs> โอ้ย โดนแล้วโปแสนโดนแล้ว โดนแล้วโปแสนโดนแล้ว <laughs> โดนแล้วโปแสนโดนแล้วโอ้ นี่โปแสน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้
สวยสวยเนาะโปแสนเนาะ
เยี่ยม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 
<laughs>
ของเราไม่มีอะไรเลย
นะครับก็ หมดเวลานะครับก็ต้องกลับนะครับเนาะโปแสนเนาะ นะครับเพราะว่าโปแสนต้องไปขายกับข้าวต่อนะครับตอนนี้กำลังประมาณ
ทำแล้ว
บ่าย 3:30 เนาะโปแสนเนาะ เรามาแค่ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเองนะครับผมนะครับ
พอหายคัน
พอหายคันนะครับโปแสนนะครับวันนี้ก็เจอกันกับโปแสนก็ได้มีโอกาสมาเจอกับโปแสนอีกนะครับวันนี้นะครับ
อยู่บ้านนอนไม่หลับ
<laughs> เมียด่าโปแสน
<laughs>
<laughs> นะครับไปชมผลงานกันครับ นี่นะครับผลงานนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าได้กับข้าวเย็นอยู่นะครับวันนี้นะครับ สวยนะครับตัวสวยเลยนะครับผม
ปลาทูผมไม่ได้ขายเลย
นะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องโปแสนด้วยนะครับโปแสน ฝากช่องหน่อย
ช่องไหนครับท่านผู้ชมโปแสน Channel นะครับผม
โปแสน Channel นะครับผมโปแสน Channel นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ